สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาดูเจ้าเล็กพริกขี้หนูครับ SANY SY55C ก็อยู่กับงาน clearing ครับ clearing ตักเศษดิน
ของตัวนี้เอามาไว้
ที่มันคือเหลือที่มันค้างนะครับคุณผู้ชมลงไป
เอาไม่
ไว้ข้างล่างนะครับ ก็เป็นงานโยนดินเบาๆครับ
แล้วก็เอาไม่
ก็สำหรับโหมดที่ใช้งานอยู่ตอนนี้ก็เป็นโหมด Eco ครับโหมด Eco โหมดประหยัดธรรมดานี่แหละนะครับ ก็ SANY นี่ผมก็เคยถ่าย U35 นะครับ เคยถ่าย U35 SY35U ครับขออภัย SY35U แล้วก็ SY75C นะครับ ก็สำหรับเจ้า SY55 เนี่ยก็เพิ่งเคยถ่ายครับ เพิ่งเคยถ่าย เพิ่งเคยรีวิวนะ โอ้ เอา อันนี้ก็ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณทาง ทีมวิศวกร ขอบคุณทางหัวหน้างานนะครับ ที่อนุญาตหรือว่าเอื้อเฟื้อให้ทางช.วัชรพล เข้ามาถ่ายทำคลิปได้นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณมากๆครับ ก็จะได้มีคลิปดีๆไปฝาก FC หรือว่ามีคลิปดีๆไปฝากสำหรับท่านใดที่มองหา รถขุดขนาดเล็ก SANY อยู่นะครับ ก็ พาคุณผู้ชมมาชมการทำงานของเขา โหมดที่ใช้เป็นโหมด Eco ครับ โหมดประหยัดหรือว่าเป็นโหมดธรรมดานี่แหละนะครับ การทำงานก็เลยไม่ได้ว่องไวอะไรมากครับ เพราะเป็นงานเบาๆ งานโยนดินธรรมดา <coughs> อันนี้ทางหัวหน้างานก็ ขึ้น control เองขึ้นขับเองครับ สำหรับสเปคหรือว่าข้อมูลของเจ้า SANY นี่ผมก็ลืมนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้หน้าคลิปแล้วกันครับว่า น้ำหนักที่แท้จริงเขาเท่าไหร่เครื่องยนต์อะไรกี่สูบ กี่แรงม้าปุ้งกีกว้างเท่าไหร่นะครับ สำหรับเจ้า SY55C นี่ก็ฟัดเหวี่ยงกันได้ครับฟัดเหวี่ยงกันได้กับเจ้า U55 ของคูโบต้า เพราะหุ่นเขาเท่ากันเป๊ะๆเลยนะหุ่นนี่ใกล้เคียงกันมากครับ บูมอาร์มมันจะสั้นกว่าคูโบต้านะคุณผู้ชม อัตราความกว้างของปุ้งกีที่มาให้จากโรงงานเนี่ยก็พอๆกันเลยครับ สำหรับเจ้า SANY นี่ก็อาจจะเป็นคลิปประมาณ เอาเป็นว่าไม่ยาวแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยว ผมจะไปรีวิวรถเครนนะครับ <laughs> รีวิวรถเครนต่อนะเพราะว่าเขาเริ่มเตรียมแล้วตอนนี้ ก็หุ่นขนาดนี้ก็เหมาะกับงานอเนกประสงค์ครับงานไร่งานสวน หรือว่าจะเป็นงานขุดหลุมเสาขุดหลุมตอหม้ออะไรพวกนี้ครับหลุมไม่ใหญ่ก็ ยังพอได้พอไหว แต่ถ้าเป็นตักดินขายหรือว่ายก boom arm ใส่6ล้อนี่ยกของใส่6ล้อหรือว่าตักดินใส่6ล้อนี่ก็อาจจะมีการยก boom arm สูงไปหน่อยนะคุณผู้ชมนะ boom arm เขานี่ความใหญ่ของเขาก็ใหญ่กว่า3ตันอยู่ไม่เยอะครับส่วนความยาวก็ไม่ได้หนีห่างจากรถขุดขนาด3ตันเลยนะคุณผู้ชม ไม่ได้หนีห่างจากตัว 35U หรือว่า ตัว U35 ของคูโบต้าเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่ใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนก็คือในเรื่องของมุ้งกี เขาจะใหญ่กว่า แต่เป็นปุ้งกี5ฟันครับปุ้งกีก็ไม่ใหญ่นะเล็กๆแต่ว่าใช้5ฟัน ก็5ฟันนี่ก็ตักดินครับตักดินแล้วก็อุ้มดินได้เยอะกว่า4ฟัน ส่วนมากคนที่ขับ SANY หรือว่า คนที่ใช้ SANY อยู่เขาก็จะมีอาการติอยู่อาการเดียวครับก็เรื่องของบูมสั้นเกินไปนะ จริงๆผมก็ว่ามันสั้นจริงๆแหละครับทั้งตัว55แล้วก็ตัว75รู้สึกว่า boom arm จะสั้นเกินไป บริเวณตรงนี้เขาจะทำเป็น ปั๊มน้ำมันนะผู้ชมนะน่าจะเป็นปั๊มอะไรเอ่ยน่าจะเป็นปั๊มเอสโซนะ ก็ เครื่องจักรหนักก็เยอะเลยครับทั้ง mobile crane ทั้งก้านยาวนะ18 เมตร แล้วก็ทั้งตัวรถขุดเล็กก็มีครับ ถ้า FC อยากรู้ว่าตรงไหนนะครับ ตรงนี้ผมเคยมาถ่าย ฮิตาชินะฮิตาชิ130 5G นะครับ ก็ตอนนั้นที่เขาวางท่อนะคุณผู้ชม พอมาคราวนี้นี่ก็งานออกไปเยอะเลยครับเป็นโครงเป็นเขาขึ้นมาเยอะเลย มารอบก่อนคราวก่อนเจ้าตัวเล็กไม่ทำงานครับเจ้า SANY ไม่ทำงาน มารอบนี้ก็เลยจัดให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยเพราะว่าเขาทำงานแล้ว อ่ะดันมาเลยป๋า เดี๋ยวมาดูว่าป๋าแกจะดันไหมหรือว่าแกจะกวาดเอา โอเคครับเรียบร้อยแล้วล่ะน่าจะลงมาคุมงานต่อเนาะเดี๋ยวเราไปรับชม ช็อตอื่นกันแล้วกันครับ